เอาเลยครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมใน map ที่มีชื่อว่า Huntyzombie นั่นเองนะทุกคนซึ่งบอกเลยว่าผมมาสรุปอัปเดตค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วย ตอนนี้คือต้องบอกก่อนว่าผมกำลังติด map Anime Vanguard นะทุกคนต้องบอกว่า map นี้ผมกำลังทำคลิปอยู่นะทุกคนมันเป็นคลิปแบบยาวๆนะครับผมก็รอติดตามชมนะครับผมถ้าผมทำเสร็จเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวผมก็จะปล่อยให้ทุกคนดูนั่นเองนะทุกคนก็มันใช้เวลานานนานในการทำนิดนึงจนผมลืมไปเลยว่า Huntyzombie มันอัปเดตไปแล้วนะทุกคนก็วันนี้ก็ขอมาสรุปแบบสั้นๆแล้วกันนะทุกคนก็อาจจะไม่ได้รีวิวอะไรมากนะครับโอเคมานะครับผมสำหรับอัปเดตนี้จะมีอะไรกันบ้างนะทุกคนก็ฝากทุกคนนะครับผมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนั่นเองนะทุกคนโอเคถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอัปเดตกันเลยครับว่าอัปเดตนี้มีอะไรกันบ้างนั่นเองนะทุกคนไปก็อย่างแรกนะครับผมที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นในด้านของตรงนี้นะครับผมมันเป็นachievement หรือว่าอะไรเนี่ยแหละนะครับมันจะเพิ่มมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะทุกคน ซึ่งก็ของที่เพิ่มมาก็คือแบบเราต้องเอาตัวรอดให้ได้ 50 wave 25 wave 100 wave 100 wave ในนี้100 wave ในนั้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่จะเป็น quest พวกInfinity นะครับผมแล้วก็พูดถึงเรื่อง Infinity นะครับผมก็ใช่ครับผมทางด้านของเกมก็มีโหมดใหม่เข้ามานะครับโหมดใหม่ก็จะเป็นทางด้านของ Infinity นะครับผมหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ Endless นั่นเองนะทุกคนก็นี่เลย แต่ผมจะถนัดเรียกว่า Infinity มากกว่านะทุกคนก็เป็นด่านแบบ Infinity ก็คือซอมบี้มันจะโผล่มาเรื่อยๆแบบ Infinity นะครับผมทุกคนจะไหวถึงด่านไหนก็เท่านั้นอะไรประมาณนั้นนะทุกคน ซึ่งมันมีแค่โหมด normal นะเท่าที่ผมดู แล้วก็สามารถเลือกได้3 map เลยนั่นเอง เราสามารถเลือกได้3 map เราจะลง map ไหนก็ได้ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการฟาร์มไอเทมฟาร์มของต่างๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้มาลงในโหมดของ Infinity หรือว่า Endless ตรงนี้นะครับรู้สึกว่าเราจะได้ของเร็วกว่าการที่เราไปลง Story แล้วก็มัน Infinity เราสามารถยืนวนอยู่ตรงนั้นก็ได้สำหรับใครที่แบบขี้เกียจเดินขี้เกียจประตูเปิด wave ไปสู้อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมันจะค่อนข้างที่จะควบคุมแล้วก็ง่ายกว่านะครับทุกคน แล้วก็มันลงได้แค่ normal นะเออนะครับมันลงได้แค่ normal นะครับสำหรับ Endless ซึ่งผมบอกก่อนว่าแค่ normal นะครับผมซอมบี้มันตีแล้วมันตายง่ายจริงๆนะแต่ว่าซอมบี้มันจะเก่งขึ้นทุกๆ wave นะทุกคนคือซอมบี้มันจะตีแรงมากๆนะครับผมได้ลองเล่นมาแล้วนะครับคือซอมบี้มันตีแรงแบบโคตรๆโดยเฉพาะไอ้ตัวแวมไพร์อ่ะคือถ้า wave หลังๆเนี่ย60-70ขึ้นเนี่ยแวมไพร์แม่งหมุนทีนึงนี่เลือดเรานี่ครึ่งหลอดนะครับผมทุกคน ซึ่งเลือดผมอยู่ที่140นะครับแวมไพร์ปั่นทีนึงเลือดผมแบบหายหมดนะทุกคน แล้วก็Endless เนี่ยส่วนตัวเท่าที่ลองเล่นมาเนี่ยฟาร์มถ้าใครจะฟาร์มพวก lucky reroll อะไรพวกเนี้ยพวก trait reroll ไปสุ่ม buff ต่างๆเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผมแนะนำเป็นลงเป็นทางด้านของ Story School Nightmare ดีกว่านะทุกคนเออมันฟาร์มรู้สึกว่าฟาร์มตรงส่วนนั้นอะเราได้ reroll เราได้lucky weapon ในการสุ่มอะไรเงี้ยมันง่ายกว่า แล้วก็จะได้เร็วกว่าด้วยนั่นเองอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนก็อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นทางด้านของแอดมินเขาปรับหรือว่ามัน bug อยู่นะตอนนี้คือตอนที่ผมไปเล่น story นะครับผมใน Nightmare คือผมได้ตังค์นะครับผมตาละประมาณ 37,000นะครับประมาณนี้ประมาณ 30,000 ถึง 37,000 เนี่ยซึ่งอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเป็นบั๊กหรือว่าแอดมินเขาปรับให้เราได้ตังค์เยอะขึ้นนะทุกคนเพราะว่ามันได้ตาละ 37,000 คือมันได้เยอะมากๆนะทุกคน สำหรับใครที่อยากฟาร์มตังค์เนี่ยผมแนะนำว่าตอนนี้ฟาร์มตังค์รู้สึกว่าจะฟาร์มง่ายขึ้นละเหมือนเรามีคูณ2ไปในตัวเลยนั่นเองทุกคนแล้วก็อย่างต่อไปมากันที่ weapon นะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมสุ่มหา weapon แล้วยังสุ่มหาไม่ได้เลยนะทุกคนมันเป็นทางด้านของ weapon ใหม่นะครับผมก็คือไอ้สมอนะครับมันเป็นสมองั้นผมจะสุ่มประมาณ 500,000แล้วกันนะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับผมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะสุ่มให้อีก 500,000แล้วกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เห็น สมอหรือเปล่านะครับผมในคลิปนี้ แต่คิดว่านานแล้วนะครับผมว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วนะครับแต่ว่าผมก็จะสุ่ม นะครับสัก500,000แล้วกันเอาสักประมาณเนี้ยครึ่งล้านนะทุกคนเรามาดูกันว่ามันจะออกหรือเปล่านะ โอเคครับทุกคนได้ว่ะเฮ้ยแล้วเรา drop ด้วยไงทุกคนนี้ ได้สมอมาแล้วทุกคนโอเคเราได้สมอมาแล้วนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะครับไว้ รีวิวแล้วกันโอเคได้ buff อันนี้มาโอ้โหรู้สึกว่าไม่มี buff เหลืองออกเลยนะโอเคนะครับทุกคนก็เป็นว่าผมสุ่มได้แล้วนะเอาจริงๆคือนอกรอบอะตอนที่ผมไปสุ่มหลังไมค์อะผมสุ่มไปล้านหนึ่งมันไม่ออกนะไอ้สมอเนี่ยโอเคนะครับผมคงเป็นเพราะว่าทุกคนกดไลค์ผมเลยได้เร็วนั่นเองนะทุกคน <laughs> โอเคนะครับผมก็ต้อง เดี๋ยวไว้เป็นว่าเดี๋ยวผมจะรีวิวแล้วกันนะครับสำหรับสมอนะครับซึ่งคิดว่าทุกคนอาจจะเห็น skill กันหมดแล้วนะครับแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะรีวิวให้อีกทีหนึ่งแล้วกันแต่ต้องขอบอกก่อนว่าผมจะขอรีวิวใน คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรีวิวพร้อมกับ perk เลยนะครับผมเพราะว่า perk เนี่ยมันมีทางด้านของ perk ใหม่มานั่นเองนะทุกคนก็จะเป็น perk อันนี้เลยนะครับผม perk สีแดงนะครับผมอันหนึ่งนะครับ perk ระดับ mythic 1อันแล้วก็ perk ระดับ legendary อีก1อันนั่นเองนะครับผมมันจะเป็นอันนี้นะครับ last hop หรืออะไรนี่แหละนะทุกคนอันนี้ ซึ่งไอ้2อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะรีวิวพร้อมกับ weapon ใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับก็ถ้าใครอยากจะดูรีวิวก็รอติดตามชมเลยนะครับผมก็อาจจะลงต่อจากคลิปนี้เลยนั่นเองนะทุกคน โอเคนะครับผมก็อย่างต่อไปมีอะไรอีกหรือเปล่า ก็ไม่น่าขาดแล้วนะเพราะว่าอัปเดตครั้งนี้มันเป็นอัปเดตเรียกว่าอัปเดตย่อยๆแล้วกันงั้นเดี๋ยวผมขอเสริมอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะทุกคนก็เผื่อที่ว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะทำสรุปช้าเพราะฉะนั้นผมก็จะขอ spoil อัปเดตต่อไปเลยแล้วกันนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูทางด้านของ spoil อัปเดตเลยดีกว่านะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็น spoil อัปเดตที่แอดมินเขาก็เพิ่งที่จะปล่อยออกมานะครับผมก็ไม่เพิ่งหรอกนะครับก็เอาจริงๆก็ปล่อยมานานแล้ว โอเคนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับว่าอัปเดตที่เขาปล่อยมาเนี่ยเป็นอะไรนะทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าของ Discord ของเกม Huntyzombie เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าเขา spoil อะไรมาบ้างนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะเป็น spoil อันเก่าแล้วทุกคนก็จะเป็นสมอที่ผมเพิ่งสุ่มไปได้เมื่อกี้เลยนั่นเองนะครับผมมากันที่ตรงนี้นะครับผมเขาจะเขียนไว้ว่า next update นะครับผม coming with late นะครับก็คืออัปเดตที่ กำลังจะมานะครับผมในอัปเดตต่อไปก็จะเป็นสังเกตได้ว่านี่คือธนูนะทุกคน เห็นไหมคือ น่าจะเป็นตัวละครที่ตีระยะไกลนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นskill ultimate หรือเปล่านะ แต่คิดว่ามี cutscene อย่างนี้น่าจะเป็น ultimate นะทุกคน นะครับผมค่อนข้างที่จะเท่เลยนะ แล้วก็อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นสมองหรือเปล่านะ อันนี้ next update weapon อ่ะนะครับเอามันเป็นรูปไฟด้วยด้วยทุกคน ไม่แน่นะทุกคนเราอาจจะได้แบบใช้ แบบหมัดต่อยก็ได้นะทุกคนอุ้ยมันเท่นะเนี่ยอันนี้นะครับ อันนี้ก็น่าติดตามนะทุกคน เออนี่ครับกดเลยเนี่ยกดใจกดไฟกด W เลยนะทุกคนค่อนข้างที่จะเท่เลยครับธนูก็เท่นะ ส่วนตัวก็รอดูนะครับผมว่าอันนี้จะเป็นอะไรนะครับ เป็นเหมือนจะเป็นแบบหมัดไฟสีฟ้าอะไรประมาณนั้นนะก็อันนี้ก็เดาเอานะทุกคนทุกคนคิดว่ามันเป็น weapon อะไรก็ลองคิดกันได้นะทุกคนลองคอมเมนต์บอกกันได้นะแล้วก็มากันที่ spoil อันสุดท้ายนะครับผมที่เขาส่งมาเมื่อวานนะครับผมล่าสุดเลยนะครับก็จะเป็นอันนี้เลยนะทุกคนจะเป็นทางด้านของเหมือนจะเป็นซามูไรไหมอันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าคาบุกิหรือว่าอะไรหรือเปล่านะทุกคน ซึ่งไอตัวละครเนี้ยนะครับผมจะสังเกตได้ว่าเขาเนี่ยถือทางด้านของธนูอยู่นะทุกคน อาจจะเป็นบอสตัวใหม่นั่นเองนะทุกคนเนี่ยแล้วเราก็ต้องมาอยู่ตรงเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราน่าจะแบบเคลียร์แล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเมืองซามูไรในหิมะนะทุกคน ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะนี่ครับ มีตัวละครโอ้โห หน้าพี่ชายนี่ดุมากเลยนะทุกคนจริงๆเขาเป็นซอมบี้นะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะทุกคนก็ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับสำหรับ ซามูไรนะทุกคนก็อัปเดตก็มี spoil มาประมาณนี้นะครับผมก็จนกว่าจะถึงอัปเดตหน้านะครับผมคิดว่าเขาน่าจะมี spoil มาอีกนะทุกคนก็รอติดตามชมนะครับผมใครที่อยากได้รับรู้ข่าวสารที่เร็วกว่านี้ก็มา ติดตามได้ที่ Discord ของ Huntyzombie นั่นเองนะทุกคนโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคนก็ถ้าทุกคนชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมฝากทุกคนนะครับผมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนั่นเองนะทุกคนก็เหมือนเดิมนะครับผมคลิปนี้ก็มีโค้ดมาแจกด้วยนะทุกคนซึ่งไม่รู้ว่าโค้ดมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าแต่ผม ลองใส่เมื่อกี้นะครับมันยังใช้ได้อยู่นะทุกคนก็ลองเอาไปใส่ดูแล้วกันนะครับผมสำหรับโค้ดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน ใต้คลิปนี้นะครับผมทุกคนก็ก๊อปแล้วเอาไปใส่กันได้เลยนั่นเองนะทุกคนโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม